เขาก็จะเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเขาเอาเชื้อฟืนมาวางไว้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็จะเอา เนี่ยเขาเตรียมจะเผา นี่เขาเตรียมจะเผาถ่าน
อันนี้คือเผาถ่าน
ใช่
แล้วเขาไปเอาไม้จากไหนอ่ะ อันนี้คือไม้เผาเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้คือเขาทำเป็นเชื้อเฉยๆ ไม้ที่จะเผาก็คือไม้เป็นท่อนๆ อย่างเงี้ย
อ๋อ เนี่ย เป็นไม้ใหญ่ๆ
ท่อนใหญ่ๆ อย่างนี้ ใช่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาไปเรียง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 เป็นกองไว้
แบบนี้
แล้วเอามาวางเรียงบนนี้
อ๋อ
ใช่
เอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่ไงที่มันเผาแล้วอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ก็เอามาเป็นเชื้อไง
อ๋อ มาใส่แบบนี้แล้วก็เอาใหญ่
ใช่ เอาอันใหญ่ไปเรียงเรียงให้เป็นสูงๆ
แบบนี้
ใช่ ใช่
แล้วก็อย่างนี้เหรอ
ใช่ เอาไปวางอย่างนั้น
ไฟแล้วก็เผา
ใช่ แล้วก็วาง แล้วก็เอาหญ้าหมก เอาดินกลบ แล้วก็จุดไฟ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ แม่ ทิ้งไว้ประมาณสัก 2 ถึง 3 วัน
หมายถึงยังมีไฟลุกอีกอะ
ใช่ แต่คือเราหมกไว้ไง หมกหญ้า หมกดินกลบไว้ ไฟมันก็จะกุนกุนกุนตลอด ประมาณสาม
วูบวูบเหรอ
ไม่ ไม่ 3 วันแล้วก็คุ้ยดินออก เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นถ่าน แล้วก็เอามา
ว้าย ไม่เคยเห็นเลยอะ เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดว่าแม่จะเผาถ่านให้แม่โทรตาม จะไปดูเผาถ่าน
ได้ เผาแบบโบราณเลยแม่
โอเค